ก็จะเป็นกองเชียร์ของโรงเรียนมารินวิทยาการเทศบาลน่านด้วยนะครับ มาร่วมสร้างบรรยากาศในการจัดการแข่งขันกีฬาของเราในวันนี้นะครับเดี๋ยวน้องๆก็คงจะได้มีโอกาสมาบันทึกภาพ
จนเธอมาขอเบอร์โทรเขาทางแล้วเอ่ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านที่รีบโทรหา ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ ใจคงขาดอยู่ หากเธอฉันไม่รู้ไม่ดีเมื่อไร เอาใจแลกใจยังดีไว้ก่อนไม่ดี ไว้ตัวเอากลับไปจะไม่เก็บรักษา เบอร์เสียงรอสายแต่ ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
เอามาแล้วครับขอเสียง
แบงก่อนยกแบงก่อน ของขาวขึ้น หานี่ครับ
ไปแล้วครับวิ่งสามสิบเมตรไปครับวิ่งมาแล้ววิ่งสามสิบเมตรนะลูก เข้าเส้นชัยเอามาแล้วครับรายการที่สามนะครับวิ่งสามสิบเมตรหญิงชายหนึ่งต่อสอง พร้อมนะครับ ให้ฟังสัญญาณดีๆนะครับ เจ้าของรถหมายเลขร้อย เอาแล้วเอาแล้วได้แล้วลูก อ๋อก็วิ่ง ครับวิ่งห้าสิบเมตรหญิงปสามปสี่นะครับออกมาแล้วนะครับ เข้าเส้นชัยปสามปสี่รายการที่หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ
เห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล
ออกมาแล้วครับ
ทะเล ทะเลหาดสยาม
อนุบาลนะครับวิ่งห้าสิบเมตรครับ
ถ้ามันดู
ออกไปแล้วครับออกไปแล้ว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 เข้าเส้นชัยรายการที่หนึ่งหนึ่งสองนะ
หอย ทะเล ตะวันตก
ไป วิ่งห้าสิบเมตรครับ
ตะวันเราร้องทันใจ เราร้องทันใจไม่เอา สุดใจจริงๆสุดใจจริงๆเสียตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆแต่ย่างถูกเผาแต่ย่างถูกเผา
มาทางนี้ลูก
มันจะโดนไม่เสียบ
มาเอาเอานี่
มันจะโดนไม่เสียบ หยอดตึงๆอะไรเอ่ยมันเด้งดุกดิก อะไรเอ่ยมันเด้งดุกดิกอ๋อ ก็หนังสลิงมันเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงตึงตึงหยอดหยอดตึงตึงหยอดหยอด
สกอร์บอร์ด นะครับคุณครูผู้ควบคุมทีมนะครับ ว่าไงสองแปดว่าไงหนึ่งสองสามอัพ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วระวังระวังจุดตัดสินนะครับ สีชมพูนะครับแล้วครับ ขอบคุณครับ การชมรมฟุตบอลโรงเรียน